ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็คงพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของวิทูรบัณฑิตนะ วันก่อนมาจบลงตอนที่พระนางวิมาลา มีความสงสัยที่ท่านพญาวิรุณนาคราชผู้เป็นพระราชสวามี ขึ้นไปจำศีลในเมืองมนุษย์วันอุโบสถศีล กลับมาแก้วมณีที่พระโสหายไป ยังได้ทูลถาม สำหรับท่านวิทูระ ท่านพญานาคราชก็บอกว่าฉันถวายท่านวิทูรบัณฑิตไปแล้วน้องหญิง พระนางจึงได้ถามว่าพระองค์ถวายท่านวิทูรบัณฑิตเพื่ออะไรพระเจ้าค่ะ และต่อตอนนี้วันนี้ก็ต่อเลยนะ ท่านพญานาคราชจึงได้บอกว่าเพื่อบูชาธรรมของเขา ท่านผู้นี้กล่าวธรรมไพเราะจับใจมาก เรามีจิตเลื่อมใสอย่างยิ่ง ที่ไม่เคยมีในการก่อน จึงได้ถอดแก้วมณีถวายไป เมื่อท่านพญานาคตอบแล้วก็ทรงตรัสต่อไปว่า นี่มิใช่แต่เราผู้เดียวนะ หรือว่าไม่ใช่แต่ฉันคนเดียวนะ เท่าที่ถวายของมีค่าไปเนี่ยถึงแม้ว่าท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์ ก็ถวายผ้าทิพย์สีดอกบัว นะ ถวายผ้าทิพย์สีดอกบัวเขียวเนื้อละเอียด ท่านพญาครุฑก็ถวายดอกไม้ทองคำบริสุทธิ์ และพระเจ้าโกรพยะ พระเจ้าธนัญชัยโกรพยะก็ทรงถวายสมบัติหลายอย่างเพื่อบูชาธรรม ตอนนี้แหละวิทูรบัณฑิตจะแย่ก็ตรงนี้ตอนที่มีความดีเนี่ย เรื่องนี้ถ้าเวลาเทศสารธรรมะเทศคนฟังไม่อยากถอย เคยไปเทศที่บางปะอินเขาไม่ให้ลงจากธรรมาสน์ เขาเอาบันไดธรรมาสน์ไปที่กันสารธรรมาสน์ไปเลิกเอาทุ่มคนฟังไม่ถอย เพราะเรื่องราวของท่านดีมาก สำหรับนางวิมาลา ก็เห็นจะนั่งคิด ว่าวิทูรบัณฑิตนี่กล่าวธรรมไพเราะมาก นะ นั่งนึกในใจ ว่าวิทูรบัณฑิตนี่เป็นใคร กล่าวถ้อยคำดีขนาดไหนทำไมท่านทั้งสี่ถึงจับใจมากถึงกับมอบของที่มีค่า ยังได้ทูลถามว่าวิทูรบัณฑิตกล่าวทำไพเราะอย่างไรพระเจ้าค่ะ พญานาคจะได้กล่าวว่าดูก่อนน้องหญิงผู้เจริญ พระราชาทั้งสี่ทวีป สดับธรรมของพระองค์ท่านผู้นี้แล้วก็ล้วนพอพระทัย ได้ก็เพลิดเพลินจนลืมเสด็จกลับแว่นแคว้นของตน ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับเสียง พิณหัสดีกัน ที่ประโลมฝูงช้างให้ตกมันให้เกิดความรักใคร่กันฉะนั้น เธอแสดงความได้ไพเราะมากพิณหัสดีกันนี่มีพระเจ้าเทนมีสมัยก่อน สมัยนั้นพระเจ้าเทนมีพิณหัสดีกันเมื่อเวลาจะประชุมช้างดีดพิณหัสดีกันเข้าจุดหนึ่ง เรียกสัตว์ทั้งป่าช้างทั้งหมดมาชุมนุมกันได้ ถ้าต้องการจะให้ข้าศึกหนีหรือสัตว์หนีก็ดีดอีกสายหนึ่ง พอยินเสียงพิณเข้าพวกนั้นก็วิ่งกันอ้าวไม่เหลียวหลัง นี่พิณหัสดีกันเป็นกรณีพิเศษก็ไม่ทราบว่าใครสร้างเหมือนกัน เพราะนั้นว่าเมื่อพระนางได้สดับแล้วก็ทรงมีพระประสงค์ จะสดับธรรมของวิทูรบัณฑิตบ้าง แต่ครั้นจะบอกตรงๆก็เกรงว่าพระเจ้าพญานาคจะไม่อนุญาต จึงได้หาอุบายความจริงผู้หญิงนี่มีเรื่องมากจริงๆนะลีลาของผู้หญิงนี่เยอะ แต่อย่าหาว่าผู้หญิงไม่ดีนั่นก็ไม่ได้ดีก็มีปัญญา จึงได้ทำอุบายเป็นไข้ ตอนนี้นอนเป็นไข้โอ้ย น่าสงสาร เธอไข้อะไรไข้มายา หรือว่าไข้อุบาย ทำเป็นไข้ถึงเวลาเมื่อถึงเวลาเฝ้าก็ไม่ยอมเสด็จเข้าเฝ้าตามปกติ พญานาคจึงได้ถามเหล่าสาวสนมว่า พระนางวิมาลาไปไหน บรรดาสาวสนมทั้งหลายก็กราบทูลว่าเวลานี้สมเด็จทรงไปชวนพระเจ้าค่ะ พญานาคได้สดับดังนั้นจึงได้เสด็จลุกจากตำหนักของพระองค์ ไปสู่ตำหนักของพระนางวิมาลา พอทับข้างๆพระแท่นแล้วก็ตรัสถามว่า เจ้าสู้ผอมร่วงโรยไปมาก เจ้าไปชวนเป็นโรคอะไรหรือ พระนางวิมาลาได้โอกาสจึงกราบทูลว่า พระองค์ผู้จอมนาคราช ธรรมดาสตรีทั้งหลายย่อมอยากได้สิ่งโน้นอยากได้สิ่งนี้ แม้แต่หม่อมฉันก็อยากได้เหมือนกัน ทิ้งไว้นิดหนึ่ง พญานาคก็ถามว่าอยากได้อะไรน้องหญิง ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยของพี่พี่จะหาให้ พระนางจะตอบว่าหม่อมฉันอยากได้หัวใจของวิทุระบัณฑิตพระเจ้าค่ะโหเอาเข้าแล้วสิ เอาเข้าแล้วตอนนี้ชักยุ่งแล้ว ขอพระองค์ได้โปรดนำมาให้หม่อมฉันด้วย โดยที่ไม่ทำให้วิทุระบัณฑิตได้รับอันตรายแต่อย่างใดแน่ ต้องการจะเอาหัวใจของเขา ให้พระราชานำมา และก็ต้องนำมาแบบที่วิทุระบัณฑิตไม่มีอันตราย ถ้าหม่อมฉันไม่ได้หัวใจของวิทุระบัณฑิต ก็อย่างนี้ต้องตายคราวนี้แน่นะพระเจ้าค่ะ พระราชาพญานาคราชจึงได้ตรัสว่านี่วิมาลา วิมาลานี่เจ้าปรารถนาเช่นนั้นหรือ วิทุรบัณฑิตนะเป็นที่รักของคนทั้งชมพูทวีป มีคนพิทักษ์รักษาเป็นอย่างมากใช่ไหม มีคนพิทักษ์รักษาป้องกันอันตรายตั้งเยอะ กวดขันกันเป็นอย่างดี จะมีใครไปนำมามันได้ พญานาคราชพูดอย่างนี้ก็วุ่นวายไทยฟังแล้วก็วุ่นวายไปไทย เอ๊ะว่ามันเป็นยังไงกันอยู่ๆก็อยากจะได้หัวใจวิทุรบัณฑิตที่เป็นของยากที่เราจะหาให้ได้ มันจะเป็นการเกินความสามารถไป ท่านรำพึงในใจ ก็เป็นว่าพระนางก็บอกว่าถ้าแต่นั้นหม่อมฉันถ้าไม่ได้หัวใจวิทุรบัณฑิตคำนี้ก็ยังต้องตายแน่ พระนางทูลแบบนี้แล้วก็เบือนหันหลังให้ยกผ้าสบายปิดหน้านอนนิ่งไม่ยอมพูด ตอนนี้พญานาคกอดนาโคจะสงสารเมียนี่นะเป็นธรรมดาธรรมดา เพราะตามปกติเธอน่ะเป็นคนดีมาก แต่ถ้าว่า พอมาถูกท่านนี้เข้าอาศัยความดีที่เธอมีมาก่อน ก็ทำให้พระราชาคือพญานาคมีใจอ่อนสงสารเมีย ท่านพญานาคราชจึงได้เสด็จออกจากห้องด้วยพระทัยกระวนกระวาย ทรงประทับอยู่เหนือท่านพระท่านบรรทมแล้วก็ดำริว่า พระนางจะเอาหัวใจวิทุระบัณฑิต ถ้าไม่ได้นางจะต้องตาย นี่เราจะทำแบบไหนทำไงจะได้มา นอนกลุ้มเลยป่วยไปอีกองค์ เป็นนั้นว่าสององค์นี้ป่วยลักษณะเดียวกัน <coughs> การป่วยไม่ป่วยทางร่างกายเป็นการป่วยทางใจใจป่วย แต่ว่าพระนางวิมาราป่วยเพราะอยากได้หัวใจวิทุรบัณฑิตคืออยากจะพบวิทุรบัณฑิตนั่นเอง แต่ว่าถ้าไม่ได้จะยอมตาย สำหรับท่านพญานาคราช ก็ต้องป่วยเพราะการกลุ้มใจหมดปัญญาที่จะนำวิทุรบัณฑิตมาได้ ต่อมาตอนนี้เขากล่าวถึงลูกสาว และลูกสาวของพญานาคราชกับพระนางวิมาลา มีนามว่า นางอริทันตี นางอริทันตีนี่เป็นภรรยาเป็นธิดาของพญานาคราชเห็นอาการของพระราชบิดาเต็มไปด้วยความวิตกกังวล และรู้สึกว่ามีความกระวนกระวายพระทัยเช่นนั้นยิ่งกราบทูลถามว่า ข้าแต่สมเด็จพ่อพระพักตร์ของพระองค์เป็นเหมือนดอกประทุมที่ถูกขยำ จนช้ำเขียว ทรงปริวิตกเรื่องสิ่งใดหรือพระเจ้าค่ะ พระญานาคราชจึงได้ตรัสว่านี่ลูกอริทันตี แม่ของเจ้าน่ะเขามีความปรารถนาสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ แต่หากว่าเขาไม่ได้เขาจะตาย พ่อก็นอนกลุ้ม กลุ้มไม่รู้จะทำยังไง ลูกสาวก็ถามว่าพระเจ้าแม่ต้องการอะไรพระเจ้าค่ะ ท่านก็บอกว่าแม่ของเจ้าเนี่ยเขาอยากได้หัวใจของวิทุรบัณฑิต ดูที่ถ้าเป็นของอื่นนะพ่อหาให้ได้ แต่เรื่องต้องการหัวใจคนนี่มันเอากันยังไงลูก ใจมันเป็นนามธรรม ใจไม่ใช่เนื้อที่เราเรียกว่าก้อนหัวใจนั่นมันเป็นวัตถุหรือไม่ใช่อารมณ์คิด มันมีกิจทำงานเกี่ยวกับเลี้ยงร่างกาย แต่ว่านี่แม่เขาต้องการหัวใจของวิทุรบัณฑิต ซึ่งเป็นที่รักสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทุรบัณฑิตนี่เป็นที่รักของบรรดามนุษย์ทั้งชมพูทวีป และเขาก็ยื่นเงื่อนไขว่าต้องเอาหัวใจวิทุรบัณฑิตมาได้โดยที่วิทุรบัณฑิตไม่มีอันตราย นี่ลูกฟังแม่เขาพูดดิ เขาต้องการอย่างนี้พ่อก็นอนตีแขนง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพ่อหมดแรงหมดปัญญา แล้วเขายืนยันว่าถ้าว่าไม่ได้หัวใจวิทุรบัณฑิตเขาจะต้องตาย พ่อกำลังจนปัญญาจริงๆลูก เจ้าควรจะช่วยชีวิตมารดาของเจ้าไว้ เมื่อตรัสแล้วท่านก็กระซิบว่า เจ้าควรจะหาพัสดาสักคนหนึ่งหรือสามีนะ ให้ลูกหาผัว เลือกเอาที่เก่งกล้าสามารถ ซึ่งจะแปลหัวใจของวิทุรบัณฑิตมาให้เราได้ เจ้าจะทำได้ไหม นี่ความจริงมีลูกผู้หญิงนี่ก็ดีเหมือนกัน ถ้ามันจนปัญญาจริงๆก็หาลูกผู้หญิงใช้ให้เป็นประโยชน์ ก็ว่าใครว่าผู้หญิงไม่ดีก็ไม่ได้นะผู้หญิงน่ะเป็นมารดาของโลก แต่จะว่าผู้ชายไม่ดีก็ไม่ได้เพราะผู้ชายก็เป็นบิดาของโลก โลกนี้ถ้ามีแต่ผู้หญิงก็ไม่มีความงอกงาม ถ้าโลกนี้ถ้ามีแต่ผู้ชายก็ไม่มีอะไรต่อ เป็นอันว่าโลกนี้ต้องมีทั้งผู้หญิงและก็ต้องมีทั้งผู้ชาย ถ้าจะถามว่าผู้หญิงผู้กับผู้ชายใครดีกว่ากัน ก็ต้องตอบว่าต่างคนต่างดี ทั้งนี้เพราะอะไรหากว่าท่านจะถามว่าแผ่นดินกับแม่น้ำอย่างไหนจะดีกว่ากัน ถ้าเรามีแต่แผ่นดินไม่มีน้ำเราก็อดแห้งตาย ถ้าเรามีแต่น้ำเราไม่มีแผ่นดินก็เราก็ไม่มีที่อาศัย เพราะนั้นว่าดินกับน้ำต่างคนต่างมีค่าต่างกัน ฉะนั้นผู้หญิงและผู้ชายก็เหมือนกันก็มีค่าต่างกันจะว่าใครดีกว่ากันมันก็ไม่ถูก แต่ผู้ชายเคยกดผู้หญิงไว้ว่าผู้หญิงมีความสามารถไม่เท่าผู้ชาย แต่ว่าความสามารถของผู้หญิงที่เหนือผู้ชายผู้ชายไม่ได้คิด เรื่องนี้ทิ้งไป เวลานี้ผู้หญิงเป็นพระราชาก็เยอะ ผู้หญิงเป็นนายกรัฐมนตรีก็เยอะแล้วก็เก่งด้วย เป็นอันว่าต่างคนต่างดี เล่าเรื่องของท่านต่อไปเมื่อพระราชากระซิบว่าลูกรัก เจ้าจงมีสามีที่มีความเก่งกล้าสามารถ แล้วสามารถไปเอาวิทูรบัณฑิตมาได้อันนี้เจ้าจะยอมเป็นภรรยาเขาจะตกลงไหม เป็นนั้นว่านางอริทันตีนางสาวนะ ทราบดังนั้นแล้วก็ตัดสินใจ ปลอบพระราชบิดาและพระมารดาให้คลายกังวล ตกลงใจ จะหาสามี แม้ไปหาที่ไหนก็ไม่ทราบโอ้เอาตามใจ จึงได้จัดแจงแต่งองค์อย่างงามพริ้งร่อสวยสดงดงามเป็นพิเศษ แหวกว่ายน้ำออกจากนาคพิภพเหาะตรงไปยังภูเขา เป็นภูเขาที่มีสีเขียวดุจเมฆที่ตั้งทะมึนอยู่ใกล้ฝั่งมหาสมุทรในป่าหิมวัน และก็เที่ยวเก็บดอกไม้มาประดับภูเขาอย่างสวยงาม แล้วก็ฟ้อนรำขับร้องอย่างไพเราะเป็นใจความว่านั่นแหละ อีตอนนี้ที่ไปเทศสักคนหาคือร้องแหล่กับเขาให้เป็น ฝ่ายหนึ่งเขาร้องแหล่มาแล้วก็ร้องไปร้องไปก็ร้องมันส่งคนหากลิ้งที่หากลิ้งไม่ใช่สนุกเพราะอะไรเพราะร้องไม่เป็น ร้องไม่เข้าท่าเข้าทางก็เลยหาป่า ใจความมีว่าคนธรรพ์ก็ดี นาคก็ดีครุฑก็ดีมนุษย์ก็ดีกินนอนก็ดี คนไหนก็ตามทีถ้าสามารถ นำเอาหัวใจของวิทูรบัณฑิตมาถวายพระมารดาของเราได้ เราจะยอมเป็นภรรยาของคนนั้น แกก็ร้องเรื่อยก็ไปตามจังหวะจะโคน ในขณะนั้นนั่นเอง ท่านปุณณกยักษ์ หลานของท่านท้าวเวสสุวรรณ มหาราช ขับม้าผ่านมาได้ยินเสียงเพลงเข้า ก็มีความรู้สึกคล้ายก็เสียงเพลงนั้นเฉือนตัดผิวหนังเข้าไปถึงเยื่อในกระดูก เพราะว่าทั้งสองท่านนี้เคยเป็นสามีภรรยากันมาในชาติก่อนที่เรียกว่าปุพเพสนิวาส นี่ในเรื่องปุพเพสนิวาสเป็นอย่างนี้เพียงได้ยินเสียงเพียงได้ยินชื่อก็เกิดความรัก มันหนีกันไม่ได้จึงได้ชักม้าเลี้ยวเข้าไปหา เห็นนางอริทันตีก็เกิดความปฏิพัทธ์รักใคร่ขึ้นมาทันที แม่นางอริทันตีก็เกิดความรักเหมือนกัน นี่ปุพเพสนิวาสนะเราห้ามเขาไม่ได้ จะว่าสำนักไหนที่สอนพระกรรมฐานแล้วก็ห้ามลูกศิษย์แต่งงานเนี่ยมันไม่ควรพระพุทธเจ้าท่านไม่ห้าม ถ้าเขาเป็นคู่ครองกันมันหนีกันไม่พ้น จึงได้ฉวยข้อมือนะเอาละสิเดี๋ยวก่อน นารีทันตีก็เกิดความรักทันทีเหมือนกัน จึงได้จับข้อมือปุณกยักษ์พาไปเฝ้าพระราชบิดา ท่านปุณกยักษ์จึงได้ถามทูลถามพญานาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระองค์มีนามชื่อว่าปุณกยักษ์ บัดนี้ปรารถนาจะ เป็น ข้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท คือปรารถนาจะได้เจ้าหญิงอริทันตีเป็นคู่สมรส คำว่ายักษ์ในที่นี้นะบรรดาท่านผู้ฟัง อย่าคิดว่ายักษ์มีเขี้ยวอย่างโขน ที่ท่านผู้นี้เรียกว่ายักษ์ยักขะนี่ก็แปลว่าผู้บุคคลควรบูชา เป็นเทวดาเช่นจาตุมหาราช หรือจาตุมหาราชมหาราชทั้งสี่นี่มีสี่องค์ คือท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักษ์ท้าวกุเวรหรือว่าที่เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ท้าวมหาราชมีจริง แต่หากเพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยันไว้ในหลายที่ วันนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณวันหลัง ที่ตาปุสสะพนิกะเอาเข้าตูก้อนเข้าตูผงมาถวาย ก็ปรากฏว่าเวลานั้นบาทขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาหายไป ท้าวมหาราชทั้งสี่จึงได้นำบาตรมาถวายนี่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าท้าวมหาราชมี แต่ว่ามีบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหลายท่านมาถามว่าบางท่านว่าไม่มี ในข้อนี้ก็ไม่ต้องไปยืนยันอะไรกับท่านท่านว่าไม่มีก็เป็นเรื่องของท่าน แต่ว่าพระพุทธเจ้ายืนยันว่ามีเราก็ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าไว้ก่อน แต่ว่าวิธีเชื่อในอธิโมกขศรัทธาไม่เหมาะสม ต้องเชื่อในการค้นคว้าตามหลักสูตรของพระพุทธศาสนา เมื่อทำได้แล้วจะเห็นว่าท้าวมหาราชน่ามีจริงๆ ต่อเรื่องของท่านไปว่ามนางอริทันตีเขาต้องการพระนางอริทันตีเป็นคู่สมรส ขอพระองค์จงทรง รับสินสอดแน่ มีค่าสินสอดนี่ค่าสินสอดนี่คงจะมีมานาน ค่าสินสอดคือช้างม้ารถอย่างละ100เกวียนที่เต็มไปด้วยแก้วมณีเล่มละ100โอ้โห เกวียนที่เต็มไปด้วยแก้วมณี100เล่มมันแน่แหมเอามาที่วัดท่าซุงก็เหมาะ และก็ประทานเจ้าหญิงอริทันตีแก่ข้าพระองค์ไอ้ที่ประทานอมวตาสูงไม่ใช่นาอริทันตีนะเกวียนแก้วมณีนี่ เป็นนั้นว่าพญานาคจึงได้ทรงตรัสว่าดูก่อนปุณกยักษ์ จงรอไว้สักเดี๋ยวก่อน เราจะปรึกษาหารือกับญาติมิตรเพื่อนสนิทดูก่อน เพราะว่าประเพณีที่ดี จะต้องรับความเห็นชอบจากคนส่วนมาก สิ่งใดที่คนส่วนมากไม่เห็นชอบด้วย ถ้าทำลงไปอาจจะไม่รับความช่วยเหลือสนับสนุนให้สำเร็จ ซึ่งจะเป็นการเดือดร้อนหรือเป็นผลร้ายต่อภายหลัง เมื่อพญานาคตรัสดังนี้แล้วจึงได้เสด็จเข้าห้องพระนางวิมาลา และก็ทรงปรึกษาว่าแม่วิมาลา มีชายผู้หนึ่งเขามีนามว่าปุณณกยักษ์ มาขอเจ้าอริทันตีลูกของเราและมาขอกับเรา แล้วก็เสนอสินสอดมากมายเราอยากจะยกลูกสาวให้เขาหรือไม่ ว่าเราควรจะยกลูกสาวให้เขาหรือไม่ พระนางวิมาลาก็ทูลว่าสินสอดจะมีค่าสักเท่าใดก็ไม่มีความสำคัญ ถ้าปุณณกยักษ์สามารถเอาหัวใจของวิทูรบัณฑิตมาให้หม่อมฉันได้ จึงจะควรยอมยกให้เพราะว่าหม่อมฉันไม่ปรารถนาทรัพย์สินใดๆยิ่งไปกว่าหัวใจของวิทูรบัณฑิตพระเจ้าค่ะ ยุ่ง แบบใช้ยักษ์ ก็ยักษ์ก็คือเทวดา สำหรับพญานาคจึงได้เสด็จออกมาหาปุณณกยักษ์ แล้วจึงได้ตรัสว่านี่ ปุณณกยักษ์ ฉันไปปรึกษาแล้วนะแม่เขาจะเอาอย่างนี้ ก็แม่เขายินดีที่จะยกเจ้าอริทันตีให้ ฉันก็ไม่อยากจะขัดใจแม่เขา เพราะขึ้นชื่อว่าลูกเนี่ยแม่เขาเลี้ยงมามากกว่าพ่อ พ่อมีภารกิจภายนอกแม่เขาต้องอุ้มท้องมา ต้องประคบประหงมมาประคบประหงมมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เมื่อโตขึ้นมาแล้วก็เป็นหน้าที่ของแม่ทุกวันจะต้องทนุบำรุงลูก ฉันน่าเป็นพ่อก็จริงแหละแต่ถ้าว่าการประคบประหงมลูกมีน้อยเวลามีน้อย ฉะนั้นภาระใหญ่จริงๆที่มีความต้องการอันใดที่ต้องการลูกสาวของเขาไปแม่เขาต้องการยังไงก็ต้องตามใจแม่เขา เพราะว่าแม่เขาเป็นคนเลี้ยงนี่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เป็นนั้นว่าแม่เขาก็ดีฉันก็ดีมีความยินดีที่จะยกเจ้าอริทันตีให้ แต่ถ้าว่ามีข้อแม้ว่าถ้าท่านสามารถจะนำหัวใจของวิทูรบัณฑิตมาให้เรา แต่ว่าการนำมานั้นท่านวิทูรบัณฑิตจะต้องไม่มีอันตราย เพราะเราไม่ปรารถนาทรัพย์สินใดๆทั้งหมดนอกจากหัวใจของวิทูรบัณฑิต นี่แอบไปใช้คนโง่คนนี้นะ แต่วิทูรบัณฑิตที่ก็แย่ เป็นนั้นว่ายักษ์ก็ถามปุณณกยักษ์ ถามว่าถ้าวิทูรบัณฑิตน่ะคือใคร และก็อยู่ที่ไหน ข้าพระพุทธเจ้าจะพบได้ยังไง ท่านพญานาคก็ตอบว่าท่านวิทูรบัณฑิตเนี่ยนะเป็นมหาราชครู อยู่ในสำนักข้าพเจ้าธนัญชัยโกรพยะ ในเมืองมนุษย์ หากท่านจะต้องการพบต้องไปพบที่นั่น สำหรับท่านปุณณกยักษ์ได้ฟังแล้วจึงได้เรียกคนใช้ให้นำม้าสินทบมา และขึ้นขับขี่ม้าสินทบตรงไปยังสำนักของท้าวเวสสุวรรณทันที เพื่อขออนุญาตนะต้องไปขออนุญาตเจ้านายก่อน แต่ขณะนั้นปรากฏว่าท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งเทวดาด้านทิศเหนือ กำลังตัดสินคดีการแย่งวิมานกันระหว่างยักษ์สองตน เทวดาสององค์ ท่านปุณณกยักษ์ฟังดูรู้ว่าใครจะชนะ จึงเข้าไปยืนข้างนั้นพอตัดสินให้ฝ่ายชนะเข้าอยู่ในวิมานนั้นได้ ด้วยคำว่าเจ้าจงไป อ๋อนี่แกหากินแบบนี้ รู้ว่าคนไหนชนะ เมื่อเขาชนะแล้วท่านท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่าเจ้าจงไป อีตาปุณณกยักษ์นี่แกก็ย่องไปยืนข้างๆกับคนที่ชนะ แกรู้ว่าใครชนะพอบอกเจ้าจงไปแกถือเหตุนี้แล้วก็ไปเลยไม่ต้องลา นี่เป็นนั้นว่าเป็นการหากินแบบพิเศษของแกนะ ปุณณกยักษ์จึงได้ถือคำว่าได้เอาคำนั้นว่าเจ้าจงไปนี่แหละเป็นการได้รับการอนุญาตให้ไปด้วยนี่ให้หากินดีเหมือนกัน เป็นอันว่าวิธีโกงแบบนี้ไม่ได้มีแต่เมืองมนุษย์ เมื่อได้โอกาสจึงได้รีบขึ้นหลังม้าเหาะไปทันที พรางก็คิดใคร่ครวญอยู่ว่าจะใช้อุบายอย่างไรดี จึงจะได้วิทูรบัณฑิต นี้มาเป็นดวงมณีของพระเจ้าโกรพยะ และขอ เพราะว่าจะทำยังไงดีนะวิทูรบัณฑิตนี้ความจริงเป็นดวงมณีเป็นดวงแก้วของพระเจ้าโกรพยะและคนทั้งชมพูทวีป แต่ว่าพระเจ้าโกรพยะโปรดปรานมาก เราท้าพนันเราจะต้องท้าพนันการเล่นสกากัน เราชนะแล้ว ถ้าเราชนะเราจะจับอวิทุรบัณฑิตก็คงจะได้ เราจะต้องหาวิธี ท้าพนันเล่นสกากันเสียก่อน ตามธรรมดาพระเจ้าแผ่นดินย่อมปรารถนาแก้วมณี ของพระเจ้าจักรพรรดิ เราจะไปเอาแก้วมณีนี้มาล่อคงจะสำเร็จ พระแก้วมณีนี้มีอยู่ในที่ของเราแม้มันไม่จบที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท เป็นนั้นว่าไม่จบแล้วจะไปเอาแก้วมณีมาเนี่ยมันไปเอาไม่ได้เสียแล้วเพราะว่าเวลามันหมดพอดี สำหรับวันนี้ก็ของดไว้ก่อนยังไม่ให้ปุณกยักษ์ไปเอาแก้วมณี เมื่อเวลาหมดก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้วันนี้ขอลาก่อน วันต่อไปวันหน้าพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี